เคยได้พบกับใครคนหนึ่ง นานมาแล้วก็ยังคิดถึง เราเคยมีความฝัน ความสุขร่วมกัน ครั้งหนึ่ง แต่เส้นทางชีวิตที่มีขีดไว้ให้แยกจากอยากรู้ถ้าเธอยังไม่ไป Nobody knows.
มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆ มีคืนวันมีเวลา เดินร่วมทางกันนานกว่านั้น
Nobody knows.
หลับตาแล้วฝันตาม ถึงวันที่สวยงามถ้าเวลาที่ลืมตา ยังคงมีมีเธอกับฉัน อยู่ข้างกันคงดี
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอเมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
Well, I thought you forgot me, but my Bible they brought me. The wind says, do what you wanna do.
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่
ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญ ตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้ วันที่เหนื่อยล้าถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉันนั้นคิดถึง
นั้นคิดถึ ง นานานา มา
ก็รู้สึกใจโล่งเพราะรู้สึกว่าแบบเข้ามาเหมือนเหมือนแบบเรียนตั้งแต่เรียนป หนึ่งยันป หก เวลามันผ่านไปแค่ปีเดียวมันเร็วมากๆยังตกใจอยู่เหมือนกันที่คิดว่าตัวเองจะมาถึงวันนี้วันที่ต้องซ้อมปัจฉิมแล้วปัจฉิมแล้ว
ส่วนหนูคิดว่าตอนที่เข้ามาแบบว่าโรงเรียนนี้ครั้งแรกหนูรู้สึกว่า เนี่ยแหละมันคือบ้านหลังที่สองของเราแบบ คือบรรยากาศมันน่าเรียนมากๆแล้วแบบ ทุกอย่างมันดูดีไปหมดเลยแล้วแบบพอมาถึงป หก แล้วหนูก็แบบ ทำไมมันเร็วจังแล้วแบบ นี่แหละโรงเรียนที่หนูชอบ
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ดีมากเลยครับ คุณครูทุกคนใจดีทุกคนเลย
ตอนแรกอะที่หนูเดินเข้าโรงเรียนมา หนูร้องไห้แบบหนักมาก แต่พอหนูกลับเข้าไปแถว ไม่มีเพื่อนคนไหนเขาร้องไห้เลย หนูก็ ยังสงสัยนะว่า ทำไมสตางค์ทำไมพีมาเขาไม่ร้องไห้ทำไมพาวเขาไม่ร้องไห้กัน แต่ว่าหนูก็คิดว่าโรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนที่อบอุ่นมาก คุณครูน่ารักทุกคนเลย ก็สอนดีด้วย เยี่ยม
ตอนแรกที่ผมเข้ามาจากโรงเรียนผมก็รู้สึกว่าสนุกมากเพราะว่ามีเพื่อน คอยเล่นด้วยตลอดแล้ว อีกสี่ปีผ่านมาแล้วผมก็ใกล้ปัจฉิมแล้วผมก็รู้สึกเสียใจแล้วก็เศร้าหน่อย
ก็ตอนที่หนู เข้ามาวันแรก หนูก็รู้สึกกลัวนิดหน่อย <laughs> ที่ ที่หนูต้องมาอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่บ้าน แต่ว่าพอหนูเข้ามาแล้วหนูก็รู้สึกว่าโรงเรียนนี้อบอุ่นมากค่ะ
คือตั้งแต่วันแรกถึงวันเนี้ยวันแรกผมมาผมกลัวมากเลยครับ ผมเห็นเขาอะร้องไห้กันเพียบเลยว่าไม่อยากไปโรงเรียนไม่อยากไปโรงเรียนอยากอยู่บ้าน แต่ผมลองมาปรับอยู่ที่นี่สักประมาณเดือนสองเดือนอะผมก็เริ่มมีเพื่อนนะครับ เสร็จแล้วอีกสองสามปีผมก็เจอปันผมก็เจอชิมผมก็มีเพื่อนมากขึ้นครับตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหกอะ ผมรู้สึกว่ามันผ่านไปเร็วมากๆครับเหมือนเพิ่งผ่านไปแค่หนึ่งปีครับมีความสุขมากค่ะที่ได้อยู่ที่นี่
ในวันหนึ่ง ก็ต้องจาก
ส่วนตัวคิดว่าคุณครูที่นี่เหมือนพ่อแม่คนที่สองของเรา เขาทรีตเราเหมือนลูกจริงๆ เขาแบบเวลาเรามีเรื่องหรืออะไรเขาก็จะ คอยเป็นคนเคลียร์ เวลาเราแบบ อารมณ์เสียไม่ค่อยโอเคก็เป็นครูเนี่ยแหละที่เขาคอยมาปลอบเราหรือว่าอะไร
ส่วนตัวหนูคิดว่า ครูเขานิสัยดีมากอบรมสั่งสอนได้แบบว่า ให้เด็กเข้าร่องเข้ารอยได้แล้วก็ รู้สึกว่าเวลามีปัญหาอะไรกันครูก็จะช่วยแก้ปัญหาให้ตลอด ให้แบบว่ามัน นักเรียนแบบ เข้าร่องเข้ารอย
คุณครูทุกคนก็ใจดีหมดเลยครับ แล้วก็สอนดีด้วย พูดจาเข้าใจทำให้เราเข้าใจเนื้อหาบางส่วนที่เราอาจจะไม่เข้าใจได้
คุณครูทุกคนน่ารักมากๆค่ะ รักครูทุกคนมากๆ ขอบคุณที่สอนให้หนูเข้าใจในทุกๆเรื่อง บางเรื่องที่หนูดื้อหรือหนู ทำอะไรผิดพลาดไปหนูทำให้ครูเสียใจก็ขอโทษค่ะ
ผมรู้สึกว่าคุณครูใจดีและรักเด็กๆมาก แล้วคุณครูก็สอนดี แล้วเวลาเกิดปัญหาอะไรครูก็จะช่วยทุกอย่างครับ
ครู ที่นี่อบรมสั่งสอนดีมากค่ะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับเด็กๆทุกคน แล้วก็ให้คำปรึกษาได้ดีมากค่ะ แล้วก็คุณครูสอนดีมากเลยค่ะ
ก็ครูแต่ละคนตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หก เขา take care ผมดีมากนะครับ คือพอเวลาผมมีปัญหาผมงงตรงไหนตรงบทเรียนผมก็ ผมก็ถามเขาแล้วเขาก็แบบสอนตลอดเลยครับขนาดเวลาที่ว่ามาเลิกเรียนแล้วถึงตอนเย็นๆผมทำการบ้านที่นี่ครูเขาก็ยังมาช่วยผมทำเลยครับ
เก็บเอาไว้
ส่วนตัวหนูอยากเป็นครูมอสค่ะ <laughs> เพราะว่าเขามีมุกเยอะดีแล้วแบบ สอนก็เข้าใจค่ะแล้วแบบ ตลกมากๆชอบมากค่ะ
ผมอยาก เลือกคุณครูมอสครับ เพราะว่าคุณครูมอสใจดี และเป็นคนสนุกเฮฮา แล้วก็สอนดี
ครูบีน่าค่ะ เพราะว่าครูบีน่าให้โอกาสเด็กๆได้ไปออกงานหลายๆอย่าง แล้วก็ครูบีน่าน่ารักแล้วก็ตลกมากค่ะ
ผมอยากเป็นครูมอญครับเพราะว่าครูเขามีแบบนิสัยเฮฮา เป็นมิตรกับเด็ก แล้วก็สอนเด็กได้แบบรู้เรื่องอะครับเหมือนเป็นครูจากติวเตอร์มาสอนนะครับแล้วก็ครูเขาเวลาสอนคือแบบเขาชิลมากเขามันสอนแบบมันสนุกมากอะครับ
สำหรับผมแล้วผมอยากเป็นครูเจมส์ครับ เพราะว่าเป็นที่รักของเด็กๆ ทุกๆคนในโรงเรียนก็รักกันหมดเลย
หนูอยากเป็นครูเด่นค่ะ เพราะว่าเขาอะชอบบอกว่าหนูอะหน้าตาไม่น่ารัก หนูไม่สวย แต่ว่าเขาชอบบอกกับหนูอยู่ซ้ำๆซ้ำๆทุกวันว่า เนี่ยเขาหล่อที่สุดในโรงเรียนแล้ว แต่หนูก็ไม่รู้นะคะว่าจริงหรือเปล่า เพราะหนูก็ไม่เคยเห็นค่ะ ไม่เคยเห็นมาเลย ไม่เห็นตลอด ค่ะ
อยากเป็นครูเอค่ะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องทำอะไรเลย ก็มีแค่เสียง แค่เสียงเขาเข้ม เขาทำหน้าตึงๆนิดหน่อย ก็ มีแบบมีมีคนเคารพ แต่ว่าจริงๆแล้วพอลองเรียนกับเขาดูจริงๆ คือเขาเป็นคนที่ตลกพยายามตามเทรนตามสมัยให้ทันกับเด็ก แล้วก็ไม่ได้ดุอย่างที่คิดเลยค่ะ
ดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่
เยี่ยมจริงๆ
เดี๋ยวมาหา
I love B L S
ไว้มาหา
สวัสดีครับ
ไปแล้วนะ
ไว้เจอกัน บ๊ายบาย
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
เพราะเธอ
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด